เต็มก็คือ Liquid Petroleum Gas คุณสมบัติของแก๊ส LPG ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศ นี่คือ 4 คุณสมบัติของแก๊ส LPG ดูดีๆนะครับ ฟังดีๆเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น นี่คือแก๊ส LPG นะครับอ้าวอาจารย์ช้าเบากว่าน้ำ เปิดแก๊สมา
เจ้าของมาใกล้ๆรถ
นะครับแก๊สมันรั่วลงไปปั๊บลงถ้วยของพองจมน้ำไหม ไม่จมเพราะมันเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศ เปิดแก๊สออกมาปุ๊บขึ้นฟ้าไหม ไม่ครับ มันหนักกว่า ก็คือมันจะอยู่รอบๆตัว ถ้ามีร่องน้ำมันก็จะลงตรงร่องน้ำแต่ไม่จมน้ำลงเข้าไปในตัวต่ำที่สุด เบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศไม่มีสีแก๊สมีสีไหม ไม่มี แก๊สไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แก๊สมีกลิ่นไหม มันคือว่ามีกลิ่น จริงๆแล้วในธรรมชาติของแก๊ส LPG ไม่มีกลิ่นนะครับ ที่มีกลิ่นเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานสากลก็คือเขาเติมสารเอทิลเมอร์แคปก๊าซที่เปิดออกมา ความน่ากลัวของแก๊ส LPG อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงก๊าซไม่ได้น่ากลัว ความน่ากลัวอยู่ที่แก๊สไอตัวที่น้ำแก๊สตัวนี้นะครับ เคยไหมเวลาแก๊สจะหมดทำไงครับ แก๊สจะหมดละ ไฟกำลังอ่อนๆอยู่ทำไง แบบนี้ใช่ไหม เคยใช้ไหมเคยทำไหม บางคนหนักกว่านี้อีกอย่างนี้เลย ปรากฏว่านอนถังแก๊สใช้ตีลังกาถังแก๊สใช้เฮ้ยไฟกำลังมอดอยู่มันพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงถูกต้องไหม ทำไมมันพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงเพราะน้ำแก๊สที่อยู่ในมันไหลออกมา หนึ่งปริมาตรหยดน้ำของน้ำแก๊สสามารถขยายตัวกลายเป็นไอได้ถึง 250 เท่า ดังนั้นเมื่อที่แก๊สมันถังมันล้มแล้วยังมีแก๊สอยู่นี่คืออันตรายมหาศาลเลย แล้วอันตรายของมันก็คือถ้าเรานอนถังแก๊สใช้อยู่ใช่ไหมครับ ตัวน้ำแก๊สมันก็จะไปบังที่วาล์วแก๊สทำให้ safety valve แก๊สไม่ทำงาน ถ้าถังนี้มันโดนความร้อนสะสมอยู่นะครับ แก๊สไม่สามารถ leak ออกมาได้ เป็นไงครับ ถ้ามัน leak ออกมาไม่ได้ มันก็จะระเบิด ดังนั้น ถ้าแก๊สหมด อย่าหาทำ นะครับ ถ้าแก๊สหมดให้ไปเติมหรือไปเปลี่ยนไม่ใช่คว่ำถังเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ เอามาดูกันครับ Liquid Gas Liquid Gas หรือแก๊ส LPG เวลามันระเหยออกมาไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากครับ มันก็แค่แก๊สทั่วไปธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้น่ากลัว แต่อย่าให้น้ำมันออกมานะจำไว้เสมอครับหนึ่งปริมาตรหยดน้ำของน้ำแก๊สสามารถขยายตัวกลายเป็นไอได้ถึง 250 เท่า เชิญ นี่คือน้ำแก๊สที่มันเกิดขึ้น เห็นไหมนี่คือน้ำแก๊สเล็กๆ ตอนที่จุดให้ไอมันออกมา มันไม่ได้แรงเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่น้ำแก๊สออกมา มันจะเป็นในลักษณะนี้ จำไว้ให้ดี ดังนั้นนั่นคือน้ำที่ออกมาจากขวดเล็กๆเลยครับ แต่ตอนนี้ในถังนี้มี 75% อ้าวคบเพลิงมา นะครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้เทจากขวดใช่ไหมครับรอบนี้ผมจะให้ครูเขาเทออกจากถัง ลองมาดูซิว่าถ้านอนถังแก๊สใช้แล้วมันซึมออกมาหรือมันรั่วออกมามันจะเป็นยังไง นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับดูดีๆใครมีวิดีโอถ่ายวิดีโอใครมีภาพถ่ายภาพเอาไปให้ลูกดูนะครับอย่าหาทำนะครับนอนถังแก๊สใช้นะ โอเค นี่เหมาะกับร้านอาหารเนาะโต๊ะจีนก็ใช้เป็น high pressure เพราะให้อุณหภูมิความร้อนที่สูงจะ low จะ high ก็ตามแต่ทุกครั้งที่เราใช้เราต้องใช้ตัว regulator เป็นตัวลดแรงดันจากถังนะครับเพื่อจะให้แรงดันมันเบาไปสู่เตา นี่คือ ตัว regulator แต่สิ่งสำคัญของ regulator ครับผมอยากให้ทุกคนได้สังเกตตรงตูดบริเวณของ regulator ให้ดี เหตุการณ์ทุกครั้งที่เกิดขึ้นเกิดจากไอ้สีดำๆที่อยู่ตรงตูดเห็นไหมครับเขาเรียกว่า O-ring เนาะ O-ring เนาะ O-ring มี expire มันหมดอายุมันอยู่ที่ประมาณปีครึ่ง พอปีครึ่งมันหมดอายุไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยางสังเคราะห์นะครับเป็นยางสังเคราะห์เวลามันหมดอายุมันจะแตก แล้วแตกในที่นี้มันไม่ได้แตกเป็นชิ้นนะผมเคยเห็นมันแตกเป็นผงเลย พอเป็นผงเราวางไว้เนี่ยโดนลมโดนอะไรพัดหายไปแล้วเราไม่สังเกตปรากฏว่า O-ring มันหายไป พอ O-ring มันหายไปเสร็จปุ๊บเราเผลอเลยครับไม่ได้สังเกตไปทำการสวม นะครับสวม O-ring เข้าไป นะครับ สวม O-ring เข้าไปนะครับพอขันฉุดแล้วปรากฏว่าเป็นไงครับ มันก็ยังไม่สนิทถูกต้องไหมเพราะไม่มี O-ring ทำให้มันแน่นถูกต้องไหมครับเวลาเราเปิดใช้งานมาปั๊บมันจะรั่ว มันจะรั่วและถูกสอนเสมอครับถ้าแก๊สรั่วที่วาล์วเราต้องทำไงครับ ปิดวาล์วแก๊สถูกต้องนะครับถ้ามันรั่วที่ถังแก๊สอะไรเนี่ยรั่วไกลๆสบายครับเดินไปปิดวาล์วแก๊สก็จบปิดวาล์วแก๊สไปทางไหน โยกๆหน่อยเห็นไหมเวลาถ้า regulator มันรั่วออกมาเห็นไหมมันจะมาไฟมันจะมาท่วมที่บริเวณวาล์วแก๊ส พอมาท่วมที่บริเวณวาล์วแก๊สเราทำไง มือเปล่าไปปิดได้ไหมวาล์ว ทำไงอ่ะ ผ้าอะไรต่อปิดไว้ก่อน ผ้าแล้วอะไรต่อ ผ้าชุบน้ำแล้วทำไงต่อ เอาไปคลุมถังใช่ไหมครับเห็นในภาพที่ผมเอาให้ดูเมื่อเช้าไหมปรากฏว่าเป็นไงครับเอาผ้าไปคลุม ถังลมมาเนี่ยเนื่องจากว่าผ้าชุบน้ำมันเปียกมัน ติดที่วาล์วเห็นไหมติดที่วาล์ว ถ้าผ้าชุบน้ำไปติดได้แต่ว่าเข้าใกล้ไหม อันตรายร้อนขนาดเราอยู่ไกลตรงนี้เรายังรู้สึกรับความร้อนได้เลยการแผ่รังสีความร้อนของแก๊ส LPG เห็นไหมมันร้อนเราเข้าใกล้ไม่ได้แต่เข้าใกล้ไม่ได้ทำไงครับที่บ้านมีไหม มีไม้กวาดไหม ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้าถ้าให้ดีไม้กวาดหยากไย่ดีที่สุดทำไมไม้กวาดหยากไย่ดีที่สุด ใช่ครับเราสามารถใช้ไม้กวาดแทนมือได้เอาไปทำอะไร เอาไปตบเหรอมันดับแล้วเอาไปตบเฉยๆคิดว่ามันจะดับไหม เราไปทำแทนมือครับไปทำหน้าที่อะไรครับเอาไปทำการปิดวาล์วแก๊ส ปิดวาล์วแก๊สไปทางไหน ทางขวา ก็แค่สะบัดมานิดนึงให้ไปทางขวาแค่นั้นเองเพราะวาล์วแก๊สมันถูกดีไซน์ให้เป็นเหมือนกับฟันเฟืองนะครับมันสามารถที่จะไปกระแทกได้ปิดวาล์วแก๊สได้นี่ในกรณีที่ถังแก๊สมันวางอยู่โดดๆนะ แต่ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่ ฝันเพราะอะไรถังแก๊สอยู่ไหน ใต้ซิงค์บุญ ใช่ไหมครับเอ้าถ้าอยู่ใต้ซิงค์ทำไง ถ้าสมมติอยู่ใต้ซิงค์ทำได้ไหมได้เหมือนเดิมครับไม่ได้ยากอะไรเลยเราแค่ก้มต่ำๆก้มต่ำๆแล้วแทงเข้าไปที่ข้างล่างเหมือนเดิม ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องแทงบนเสมอไปแทงล่างก็ได้นะครับแต่แทงโต๊ดไม่ได้นะโอเคนะนะครับอ้าวลองดูจุดไฟ เชิญครับ ทำยังไง นั่นไงแค่นั้นเองเอาให้ได้ครับโอเคสุดยอดปรบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับรักใครชอบใครยื่นให้เขาเลยครับอีกสักคนหนึ่ง เอาลองดูลองดูพี่แก่แล้วพี่ก็ดับไฟได้ครับพี่แก่แล้วพี่ก็ดับไฟได้นะครับ ตาไม่ดีเชิญครับเชิญ ลองดูครับลองดูอยากให้เราได้ลองการประสบการณ์นะครับในการดับไฟ นะครับเดี๋ยวจะให้ใช้ถังดับเพลิงด้วยนะแต่แค่อยากให้ใช้อุปกรณ์รอบตัวเราก่อนเพราะว่าอย่าลืมนะครับที่มาเข้ารับการฝึกอบรมวันนี้100 กว่าคน100 กว่าคน มีถังดับเพลิงที่บ้านไหม ไม่มีเลยดังนั้นเราต้องรู้วิธีการในการดับไฟเอาจุดไฟอีกรอบนึง อ่ะลองหน่อยฮะ โชคดีเชิญ นะครับลองดูสิถ้าเจอเหตุการณ์ที่นี้ที่บ้านเราจะทำถูกไหม ทำได้ไหมเอาสุดยอดปรบมือให้หน่อยนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับสตินะครับสำคัญที่สุดคือสตินะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่พยายามดับไฟให้ได้แต่ถ้าให้ดีที่สุดเอาน้ำมาราดหน่อยนิดนึงแต่ถ้าให้ดีที่สุดนะครับถ้ามีถังดับเพลิงจะดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาสร้างประสบการณ์ร่วมกันเอาถังเราไปข้างนอกนะครับถังแก้วไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะลองเอาถังแก๊สจุดไฟ
นะครับเตรียมกดดับไฟวิธีการดับไฟคือให้ฉีดไปที่ตรงที่ไฟมันออกมาตรงที่ฐานไฟฉีดท้ายลงไปดับไหม ฉีดที่เปลวดับไหม ไม่ดับให้ฉีดตรงที่มันออกมาโอเคไหมครับเล็งดีๆฉีด พอดับเสร็จปั๊บให้ใช้มือข้างนี้นะครับเริ่มไปทำการปิดวาล์วทำไมต้องเอามือข้างนี้เพราะอะไรเพราะถ้ามันปิดอีกเราก็ปิดอีกเราก็ นะครับเสร็จแล้วก็ใช้มือข้างนี้ไปทำการเปิดวาล์ว พอปิดวาล์วได้ปั๊บวางลงแล้วถอยหลังออกมาแล้วเดินกลับไปที่ เดิม
ได้ไหมคนละหนึ่งปิ๊ก ได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ละอ่ะขอสองแถวเรียนเชิญครับเชิญทุกท่านเลยครับสองแถวเร็วไปเลยทำทุกคนเลยเร็ว สร้างประสบการณ์ไปด้วยกันเชิญเลยเร็ว มีครูเขา save อยู่ครับไม่ต้องกลัวครับเชิญเลยครับคนละหนึ่งครั้งสร้างประสบการณ์ไปด้วยกันครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพร่วมกันนะแต่ยังไม่ถึงตรงนี้นะครับอีกนิดนึง เชิญครับ พร้อมไหมพร้อมแล้วจุดไฟมาเลยครับเดินมาหาครูก็เลย ปิดวาล์ว อย่าลืมปิดวาล์วด้วยนะครับโอเคสวยงาม เด้ปิดวาล์ว พอแล้วปิดวาล์วเลย ใครทำเสร็จแล้วมายืนที่เดิมเลยนะครับใครทำเสร็จแล้วมายืนตรงนี้มารอเพื่อนตรงนี้เลยเดี๋ยวจะไปฐานต่อไปนะครับเดี๋ยวฐานสุดท้ายละ เด้ กดแรงๆเวลากดเบาออกเบากดแรงออกแรงนะครับเรากดแรงๆไปเลย เด้ปิดวาล์วครับดับแล้วให้ปิดวาล์วด้วยถูกต้องนะครับการดับไฟให้สิ้นซากคือเราต้องปิดวาล์วแก๊สด้วยตัดวงจรการออกของแก๊ส LPG ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยดี ดีปิดวาล์วสวยงาม ดีปิดวาล์ว สวยครับปิดวาล์วเลย สวยงาม ดีปิดวาล์วด้วยนะครับสุดยอดมาก ดับได้แล้วต้องปิดวาล์วนะครับเพื่อให้การป้องกันเกิดความสิ้นซากนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการจุดติดขึ้นมาใหม่เราให้ปิดวาล์วด้วย เวลากดแรงๆเลยคือเขียนให้ผัวนะกดแห้งๆนะครับมันถึงออกแรง ครับถูก ได้ยังสุดท้ายแล้ว ปิดหม้อแก๊สด้วยสุดยอดปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับรับน้ำเสร็จแล้วเดินกลับมาตรงนี้ครับมา ใช้ดีแล้วก็เดินกลับมาตรงนี้ครับมาเดินมาตรงนี้ครับฉีดจากใกล้ตัวไปหาไกลตัว นะครับเดี๋ยวครูเขาพาเข้านะครับ ระยะฉีดนะครับอยู่ที่1 เมตรนะ1 เมตรนะปลดสลากออกให้หมดนะครับแล้วถือถังให้พร้อม เอ้า ดับยังดับแล้วพอดับแล้วพอดับยังดับแล้วปรบมือให้เขาหน่อย4คนนี้ รอบนี้ขอสุภาพสตรีครับ4คนเรียนเชิญ ผู้หญิงไหม เมื่อกี้ร้อนปะ นิดนึงนะนิดนึงไม่เป็นไรนะครับนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนกระบะไอเปลี่ยนสายก่อนครับหยิบมาเลยครับใครที่ถังดับเพลิงอยู่หน้าตัวเองหยิบมาก่อนเลยนะครับไฟจุดแล้วเร็ว หยิบเลยครับถังใครถังมัน ครูพาเข้าด้วย นะครับครูพาเข้าด้วยนะครับ พร้อมแล้วเชิญ ไป ดับแล้วดับแล้วพ่อ สุดยอดปรบมือให้ชุดนี้หน่อยอยากเห็นชุดพยาบาลดับเพลิงอ่ะ อยากเห็นชุดพยาบาลดับเพลิงอ่ะมาชุดพยาบาล2คนนี้มา เชิญมาเลยครับนี่คุณหมอน่านอีกคนนึงนะชุดพยาบาลเรียนเชิญครับปรบมือให้ชุดพยาบาลหน่อย นี่ภาพสวยเลยชุดพยาบาลดับเพลิงใครรู้ตัวว่าใส่ชุดพยาบาลเชิญครับ นี่คือมี4คนพอดีเหรอ1 2 3 4ครับเรียนเชิญครับ มีอยู่4คนพอดีพอดี นะครับ พอชุดพยาบาลเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยชุดสาธารณสุขด้วยบัดนี้ เห็นบอกกับชุดผู้ซอยอีกบัดนี้นะครับมันก็จะเป็นชุดไปนะครับพอแล้วจุดไฟ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณ <laughs> เดี๋ยวครูเขาพาไปรอสักครู่ พร้อมยัง พร้อมแล้วเอ้า ไม่ใช่ดับเดี๋ยวดับครับเดินไปเดินไปเดินไปเอาอยู่เอาอยู่ ไม่ดับถอยถอยถอยไม่ดับถอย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  เดี๋ยวครับไม่ดับไม่ถอยทำไมเขาถีบไม่ดับหนอ ฮะมันกดไม่แรงใช่ไหมกดไม่แรงโอเคถังดับเพลิงเหลือกี่ถังเอาปรบมือช่วยนี่หน่อยมันดับเองนะครับ มันหนักไหมหนักไหมเมื่อกี้หนักไหมครับคุณหมอหนักไหม ไม่หนักเท่าไหร่เนาะถังดับเพลิงไม่หนักเท่าไหร่เนาะถังดับเพลิงเหลือกี่ถังครับครูเช็คให้หน่อย เหลือกี่ถัง
ถังพวกนี้ ถังที่ได้มาตรฐานมันจะต้องมี fire rating จำ fire rating ได้ใช่ไหมครับ fire rating มันจะมีตัวเลขก็คือ A กับ B ถูกต้องไหมนะครับถังที่ได้มาตรฐานจะต้องมี fire rating ถังนี้มี fire rating ข้างถังไหมครับลองมองดูซิ มีไหมมี A มี B ไหม ไหนอยู่ไหน อันนี้มันคือมันบอกว่าดับได้ A B C แต่ว่า A A1 A2 B2 B3 B4 ขอถังที่มี fire rating มาดูหน่อยเร็ว ดูนะครับถังตัวนี้ไม่มี fire rating นะครับดูดีไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรถังที่มี fire rating ก็คือมันจะมีแบบนี้ มันเขียนว่า fire rating 6A 30B ถังนี้มีไหม เพราะว่าไม่ได้ผ่านการทดสอบถูกต้องใช่ไหมครับทีนี้ทำไมมันไม่ถึงไม่ผ่านการทดสอบนะครับมาดูเดี๋ยวผมจะลองจุดไฟในกระบะให้ดูนะครับขอน้ำมันในกระบะหน่อย ครับผมจะเอาถังแต่ละถังฉีดให้พวกเราให้ดูกันนะครับว่าดับได้จริงไหมนะครับ น้ำมันหมดยัง ดูนะครับถังดับเพลิงพวกนี้มีสัญลักษณ์ไฟประเภท B แปะข้างถังชัดเจนประเภท B แปะข้างถังชัดเจนดูนะครับผมจะฉีดให้ดูดับไปดูนะ เห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันไม่ดับไม่พอมันยังลุกฮือขึ้นมาแต่ถ้าเป็นถังเคมีแห้ง ถังใหม่อยู่ที่ไหน ผมจะเอาถังถูกๆนะอันนี้ถังแค่ไม่กี่ร้อยนะครับแต่ถัง 2-3 พันนะครับมาฉีดคือผงเคมีแห้งนะครับฉีดแค่นิดเดียว ถังแค่700-800 บาทนะครับฉีดนิดเดียว แค่นี้เห็นได้ยังนะครับนี่คือความหมาย
นี่คือความหมายของถังดับเพลิงที่มี fire rating และไม่มี fire rating ที่มี fire rating คือมีการผ่านการทดสอบมาแล้วมันแน่นอนว่ามันฉีดดับได้แต่ถ้าถังไหนไม่มี fire rating ก็อย่างที่ท่านเห็นเห็นไหมฉีดหมดถังก็ไม่ดับถังนี้ fire rating อยู่ที่เท่าไหร่ดูให้ผมหน่อย 4A 5B ใช่ไหมนี่คือถัง fire rating ครับ 4A 5B ฉีดแค่นิดเดียวมันก็ดับขออย่างเดียวคือให้มี fire rating มันแสดงว่าถังดับเพลิงนั้นสามารถดับไฟได้จริงถังดับเพลิงถังไหนไม่มี fire rating ให้จำไว้เสมอว่าถังดับเพลิงนั้นมันดับไฟไม่ได้ต่อมันอาจจะดับไฟได้ก็จริงอยู่แต่อย่าไปเสี่ยงเพราะมันไม่ได้มีตัวบ่งชี้ว่ามันสามารถดับไฟได้นี่คือถังดับเพลิงที่ดีดังนั้นถังดับเพลิงสีเขียวมันมีหลายประเภทให้ท่านดูดีๆว่าถังไหนนะครับมันหน้าตายังไงนะครับอย่าไปดูที่สีให้ดูที่สลากหรือฉลากนะครับดูที่สติ๊กเกอร์ว่ามันบอกไหมว่ามันมี fire rating หรือเปล่านี่คือปัจจัยสำคัญในการ ใช้ถังดับเพลิงนะครับอ้าวสุดท้ายนี้มีใครยังมีคำถามอะไรอยากสอบถามผมไหมครับ มีไหมฮะ ไม่มีเชือกเก็บหรือยัง เชือกเก็บหรือยังนะครับมาให้กำลังใจเพื่อนหน่อยกำลังโดดลงแล้วใครก็ไม่รู้ นะครับ มาดู นะครับมาให้กำลังใจเพื่อนหน่อยนะครับ มาดูเพื่อนหน่อยนิดนึง เหลือกี่คนข้างบนเหลือกี่คน เหลือคนเดียว มีใครอยากขึ้นไปอีกไหม เหลือคนเดียว นะครับ อันนี้จะลงเองหรือว่าครูเขาจะลงมาด้วยครับ ฮะ ลงคนเดียว ลงคนเดียว นะครับ จริงๆใจผมอยากนู่นเลยนะชั้นสุดท้ายเลยน่าสนุกดี อันนี้ชั้นไหนครับเนี่ย
ชั้นสี่ใช่ไหม
ชั้นสี่ของผู้เตี้ย นู่นยอดยาป้าผมจังมวล นะครับ แต่ก็อยากให้พวกเราได้ลองกันนะครับระหว่างเพื่อนกำลัง โรยตัวอยู่นะครับ จะบ่าย 3แล้วเดี๋ยวเราบันทึกภาพร่วมกัน ขออนุญาตทุกคนหันหน้ามาหาเนาะนะครับ ก็อย่าถือ <laughs> ซากัน อย่าถือว่ากันเลยนะครับ ก็มันต้องได้สัมผัสกันบางครั้งเพราะว่าเราป้องกันอันตรายนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจมาฟังนะครับ ตลอดการบรรยายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดับเพลิงไปถึงเรื่องเงื่อนเชือกแล้วก็การโรยตัว หลังจากนี้หลังจากเราเลิกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับใครอยากโรยตัวเชิญได้นะครับ ยังอนุญาตให้โรยตัวได้เหมือนเดิมนะครับ อยากจะลองวัดใจเชิญได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวไม่ก็ลงสองคนพร้อมกันเลย นะครับ สุดท้ายนี้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ เชิญได้นะครับโรยตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปโรยด้วยเหมือนกัน